สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel หมีตกกุ้งครับผม ในวันนี้นะครับผมก็ไปเจอของเล่นใหม่นะครับ นี่ครับ มันเป็นใบเกียงไม้สักนะครับผม <laughs> คือผมเห็นใบเกียงมัน น่าจะเอามาทำ <laughs> เป็นทุ่นได้นะครับผมก็เลยเอามาลองนะครับ คืออันนี้ที่ผมตัดออกไปนะครับ ผมลองทำมาแล้วนะครับนี่นะครับ ก็คือตัดนิดนึง แต่ว่าทำได้2ตัวนะครับ เห็นไหมครับเพราะว่าความหนานะครับ ความหนาไหมครับ นี่นะครับก็แบ่งออกมาได้เป็น2ตัวนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยผมทำแล้ว ตอนเจาะนะครับเนื่องจาก เนื้อของไม้สักนะครับมันหนานะครับเลยทำให้มันแตกนะครับผมนี่ครับเนี่ยตอนผมเจาะนะครับ มันแตกครับก็เลยใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้นะครับผมก็เลยมีแค่ตัวที่ผมใช้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตัวที่ทำเสร็จแล้วเป็นยังไง
นี่ครับผมก็คือทุ่นที่ผมทำเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ขึ้นชุดพร้อมตกเอาไว้แล้วนะครับ ก็ผมตั้งใจว่าจะไม่ลงสีนะครับเพราะว่าอยากจะเห็นเป็นลวดลายของเนื้อไม้สักนั่นเองครับผมก็เลยไม่ได้ลงสีนะครับ แล้วก็ทำการเคลือบเป็นที่เรียบร้อยลงอักขระยันต์นะครับก็คือผมคิดเล่นๆนะครับว่าไม้สักใช่ไหมครับผมก็เลยสักลงไปนะครับนี่ครับเผื่อว่ามันจะหมานอย่างที่คิดเอาไว้นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดู action กับอาการของทุ่นกันเลยดีกว่าครับ
On my mind, so say it with hope and you were sure I couldn't agree that we were meant to be, but our love is what they talk about, what they talk about in movies. Our love is what they talk about, what they talk about. Yeah, we were wild and free, and you know everything about me. So wild and free, and you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about. Save me from myself.
I really need your help. I'm going under. Save me from myself. All I really ever wonder is if I'm really going under. Yeah, we were wild and free, and you know everything about me. So wild and free, and you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about.
เป็นยังไงกันบ้างครับผมก็น่าจะเห็น action กับอาการของทุ่นกันอย่างชัดเจนแล้วนะครับผมคือผมต้องขอเล่านิดนึงนะครับว่าไม้สักนะครับมันเป็นไม้เนื้อหนานะครับแล้วก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะมากครับผม เวลาเรามาทำเป็นทุ่นนะครับเวลาชั่งทุ่นนะครับมันจะรู้สึกได้ถึงน้ำหนักของทุ่นนะครับก่อนที่จะถึงกุ้งนะครับผมบางครั้งนะครับผมชั่งทุ่นนะครับผมนึกว่ากุ้งกินนะครับผม <laughs> แต่จริงๆเป็นน้ำหนักของไม้นะครับ ก็เลยทำให้ พลาดโอกาสไปได้หลายๆครั้งครับผมนี่คือข้อเสียของเจ้าไม้สักนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับก็ทำเป็นทรงยาวๆครับเหมือน surfboard นะครับก็น่าจะช่วยได้นะครับในเรื่องของการ ชั่งน้ำหนักถ่ายน้ำหนักได้นะครับผม นี่ครับผม คือข้อดีนะครับของเจ้าทุ่นไม้สักตัวนี้นะครับ มันเป็นทุ่นที่ออกอาการไวมากครับผม คือผมยังแปลกใจว่าทำไมมันถึงออกอาการได้ไวขนาดนี้ครับ ผมก็ลองเดาว่าด้วยความเป็นไม้เนื้อหนานะครับแล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับเวลาจมเวลาลงนะครับนี่ครับลองสังเกตดีๆนะครับ เวลาลงนะครับ มันก็จะค่อยๆลงเนิบๆช้าๆอย่างนี้ครับผมเนี่ยครับ คืออาการของมันอ่ะค่อนข้างที่จะเร็วและเร็วมากๆเพราะอย่างนั้นนะครับมันเลยมีข้อเสียจุดหนึ่งก็คือว่าเวลาเจอน้ำนะครับเจอออกแรงๆเจอคลื่นที่แรงๆหน่อยนะครับมันจะทำให้ทุ่นนะครับ ออก action ได้ครับผมทำให้บางครั้งนะครับเราคิดว่าเป็นกุ้งนะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่กุ้งครับผมเป็นอาการของน้ำนะครับ นี่ครับลองดูดีๆครับ เห็นไหมครับในภาพนะครับ สังเกตว่าคลื่นมันกระเพื่อมไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> แล้วทำให้ทุ่นมีอาการเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็วิธีใช้นะครับผมแนะนำว่าให้จมแบบนี้เลยดีกว่าครับเนื่องจากมันจมง่ายอยู่แล้วครับออกอาการได้ง่ายครับก็รอให้จมเลยดีกว่าครับให้อาการชัดเจนนะครับมันจะได้ อ่านถูกนะครับไม่ได้สับสนนะครับว่านั่นกุ้งหรืออาการของทุ่นครับผมนี่ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับผมนะครับผมก็ไม่รู้ว่า นานาท่านอื่นเคยใช้เจ้าไม้สักตัวนี้มาทำเป็นทุ่นกันหรือยังนะครับผมแต่ผมก็ ไม่รู้คิดอะไรครับก็คิดเล่นๆเนี่ยแหละครับนี่ครับเห็นไหมลงสวยมากครับ เนี่ยอาการครับชัดเจนมากครับเวลาเจอกุ้งครับ ผมยังแปลกใจเลยครับแต่ผม มานั่งคิดนะครับว่า ถ้าเกิดมันโดนน้ำมากๆอ่ะไม้มันจะแตกหรือเปล่านะครับนี่คือปัญหานะครับที่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งใช้ไปได้แค่ครั้งเดียวนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะสรุปได้นะครับว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมคิดเอาไว้หรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าโดยรวมนะครับถ้าผมคิดนะครับว่าถ้าเราตากไม้ให้แห้งแล้วก็เคลือบให้ดีครับเคลือบให้เนียนนะครับไม่ให้มีรอยรั่วนะครับผมว่าไม่น่าแตกหรอกครับนี่ครับ เดี๋ยวดูอาการตอนที่เข้าไปตรงออกนะครับ นี่ผมค่อยๆดึงเข้าหาออกนะครับผมนี่ครับมันจะเข้าไประหว่างออกนะครับ เดี๋ยวมันจะมีอาการนะครับคือ เป็นทุ่นที่ออกอาการเร็วถ้าใครชอบแบบเร็วๆออกอาการแบบว่าไวๆจมง่ายๆนะครับเอะอะจมนะครับไม้สักครับผมแต่ว่ามันจะทำยากหน่อยนะครับเนื่องจากไม้ มันมีความหนาของมันครับใช้กระดาษทรายผมใช้กระดาษทรายเบอร์200ครับขัดนะครับเพราะถ้ามากกว่านี้ขัดไม่เข้าครับผม ไม้มันหนามากครับ แล้วก็ใช้เบอร์พันค่อยๆเก็บรายละเอียดนะครับผมให้มันเนียนแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม นี่ครับ คือเอามาเล่นแบบว่าเลาะขอบตลิ่งเนี่ยครับได้ผลดีมากครับ มันออกอาการไวครับแค่กุ้งสะกิดนิดนึงครับทุ่นหันครับแล้วก็ทุ่นจมครับเนี่ยครับเห็นไหมผมค่อยๆดึงนะครับนี่ดึงหนีนะครับ <laughs> เนี่ยครับ วันนี้กุ้งมันเข้าริมตลิ่งเยอะนะครับผมทุ่นตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยครับผมนี่ครับก็ทำการชั่งนะครับแต่ก็ชั่งไม่ตึงนะครับนี่ ก็ถือว่าเป็นทุ่น แบบหนึ่งนะครับที่ผมเอามาให้เพื่อนๆนะครับดูนะครับว่าไม้สักมันก็ทำเป็นทุ่นได้ครับและใช้ได้ดีด้วยครับผม นี่ครับผมก็ใครจะเอาไปทำนะครับก็มีคลิปสอนทำนะครับที่เป็นทรงใบไม้ที่ผมเคยลงเอาไว้นะครับที่ผมบอกไปตรงต้นคลิปนะครับ ก็สามารถทำตามได้นะครับไม่ยากอย่างที่คิดครับผม และนี่ก็เป็นผลงานในวันนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Channel หมีตกกุ้งด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ออกไปตกกุ้งนะครับแล้วก็มีทุนนะครับในการจ่ายค่าชั่วโมงในการตกกุ้งนะครับผมเอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับจะมีอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับติดตามรับชมกันด้วยนะครับ